ส่วนวันนี้เราได้รับเกียรติจาก 2 นักแสดงนำนะคะ จากเมืองไทยรัชดาลัยคืนสู่เหย้า 2026 นี่ เปิดมาด้วยชาลีฟ เราจะได้ย้อนดูทุกบทเพลงทุก moment
ครับ
ที่คุณประทับใจและนักแสดงประทับใจเช่นเดียวกัน จากละครเวทีหลากหลายเรื่องนะคะ ที่มีการเปิดการแสดงแล้วก็สร้างความประทับใจให้พวกเรามาเนี่ย
ครับ
เราจะมีการคัดมาแล้ว
อา
เอามาให้ชมแบบรูปแบบใหม่ โชว์ใหม่ๆอะ
ครับ
แต่โชว์แบบใหม่จะเป็นยังไงขอต้อนรับพี่นกสินจัยและตั้มวราวุธ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมวันนี้พี่นกชวนตั้มมาล่ะคะ
คนอื่นไม่ว่างฮะ
ตั้มดูเรียบร้อยนะจ๊ะวันนี้
เอากันตรงๆแหละครับเขาติดคิว
<laughs>
อะไร
ดูไม่ได้มาด้วยกันเหรอครับ
ไม่น่า
ครับ
ใครจะไปรู้เรา
อ้าว
เฮ้ย ไอ
อาจจะเป็นมิเชลก็ได้
เฮ้ย
และก็อะไร
ชาลิฟ
ผมอาจจะเล่นคู่กับพี่นกก็ได้
เอ้ย
เฮ้ย
แต่พี่นกจะประมาทผมไหมครับ
โอ้
อุ้ย ตั้ม พี่นกหนูเว้ย
ถามพี่บอยก่อนไหม
ตั้ม เอางี้เหรอ ไม่ต้องพนมมือ
ไม่กล้าสบตา
ถ้ากล้าพูดขึ้นมาแล้วไม่ต้องพนมมือ
พูดเสร็จไม่กล้าสบตา
พูดไปก็จิกขาตัวเองไป
แต่คำว่าคืนสู่เหย้าของเมืองไทยรัชดาลัยเนี่ยต้องมีความพิเศษ
อา
ครับ
อืม
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าทั้งคู่ได้มีการเริ่มซ้อมแล้วมีการดูบทแล้วพี่นกเป็นยังไงบ้างกับความรู้สึกที่แบบ
ครับ
รัชดาลัยคืนสู่เหย้า
คือตอนที่พูดตอนแรกอ่ะคนผู้ชมอาจจะงงว่าเอ๊ะคืออะไรละครเวทีเรื่องใหม่เหรอหรืออะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วคือการคืนสู่เหย้าเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าอย่างรัชดาลัยเธียเตอร์เนี่ยมันเหมือนโรงเรียน
คืออะไร ค่ะ
นะคะทุกคนเนี่ยก็เป็นนักเรียน
อืม
ที่แบบว่าอยู่กันตั้งแต่รุ่นแรก <laughs> จนถึงแบบปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะมีนักเรียนที่แบบหลากหลายวัยหลากหลายรุ่นซึ่ง มันก็นานมาแล้วที่เราแบบว่าไม่ได้เจอกันคนที่เป็นรุ่นเดียวกันนะคะหรือแม้แต่รุ่นใหม่ๆก็ไม่เคยเจอรุ่นพี่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คุณบอยก็เลยคิดว่าเฮ้ยการคืนสู่เหย้าเนี่ยก็คือการรวบรวมทุกรุ่นทุกวัย
ทุกรุ่นเลย
มาพบกันเพื่อให้แบบหายความคิดถึงขณะเดียวกันก็ให้แฟนๆได้ชม
อืม
ละครเวทีที่เขาเคยได้ชมมาแล้วในโชว์แบบใหม่
ค่ะ
ใช่
ในนักแสดงใหม่
อืมหือ
ที่อาจจะไม่ได้เล่นเรื่องนั้น
ไม่ได้เล่นตอนนั้น
แต่คราวนี้ได้เล่นเรื่องนี้
ใช่
เฮ้
ไม่เคยร้อง
เอ้ย
ย
เพลงนั้นได้ร้องเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นอย่างนั้น
อา
และที่สำคัญนักแสดงเองก็ยังมีส่วนร่วมด้วย
ใช่ค่ะใช่
ว่า ฉันอยากเล่นเรื่องนี้
ถูกต้อง
และร้องเพลงนั้น
ใช่ใช่ใช่เพราะก่อนที่จะเริ่มนะเขาก็จะถามเราก่อนว่า
ครับ เขาก็จะถาม
อ๋อเหรอคะ
อยากกับ ชื่นชมใครเป็นพิเศษหรือว่าชื่น
ค่ะค่ะค่ะ
ตอนที่เราไม่ได้เล่นเราก็จะเป็นคนดู
อา
ค่ะ
ไปดูชอบเรื่องไหน
อ้อ
มันก็มีความประทับใจบางทีเราก็
ค่ะ
อยากเล่นเรื่องนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถามอยากเล่นเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมหรืออยากร้องเพลงไหนเป็นพิเศษอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ทำการบ้านกันมาก่อน
ค่ะ โอ้ และอย่างพี่นกได้มีการบอกไปไหมคะเอาแค่ spoil เล็กๆแล้วกันที่ spoil ได้เนาะ
เออ
ก็มีค่ะมี
ว่าแบบเรื่องนี้อ่ะอยากให้แบบ กลับมาเล่นน่ะเรื่องนี้
มีเอายกตัวอย่างง่ายๆอย่างบัลลังก์เมฆอะค่ะบัลลังก์เมฆเล่นเป็นโอ้โหร้อยกว่ารอบเหมือนกันนะคะเป็นร้อยรอบเหมือนกัน
อ่ะบัลลังก์เมฆ ร้อยรอบ
<laughs> มันก็จะมีอยู่เพลงหนึ่งที่แบบว่านอนฟังทุกวัน
ค่ะ
ทุกรอบ
เออ
100รอบร้องฟังทุกครั้งก็ร้องไห้ทุกครั้งอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกประทับใจแล้วแบบวันเนี้ยเขาก็มาถามว่ามีเรื่องไหนที่อยากเล่นหรือมีเพลงไหนที่อยากร้องก็นึกถึงเพลงนี้ก่อนเลย
ค่ะ อุ๊ยเอาแล้วต้องคิดแล้ว
อ๋อ
TikTok แล้ว TikTok แล้ว
พอบอกว่านอนฟังเนี่ยต้องรู้แล้ว
ว่าเพลงไหน
นอนฟัง
ล่ะคนที่ดู
มีตั้งหลาย
ต้องรู้ละ
ก็มีน้ำตา
เพลง
มีตั้งหลายเพลงใช่ไหมมีอยู่เพลงหนึ่งที่คือไม่ได้ร้องเลย
มีตั้งหลายเพลง
ไม่ได้ร้องเลย
ไม่ใช่เพลงของตัวเอง
อ๋อ
เล่นมา100 รอบเล่นรอบแรกมาแล้วรอบสองมาแล้วฟังแต่คนอื่นร้องรอบนี้พี่นกจะร้องเองอุ้
ฟังคนอื่นร้องใช่ ฟังจากคนอื่นร้อง พี่นก
เฮ้ย
ย
เฮ้ย spoil นะเนี่ย
อุ้ย
ไปตามดูว่าเพลงอะไร
เฮ้ย
หรือลองเดาๆไว้ก่อนแล้วไปดูวันจริงว่าใช่
เออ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 
ใช่ใช่ใช่ว่าโอเคประทับใจแบบที่เคยฟังคนนั้นร้อง
ไหม
ครับ
ไหมนะ
อ่า
เดี๋ยวใบให้เพลงนี้ตั้มเหมือนเคยร้องนะ
เฮ้ย
จริงเหรอจริงเหร้อ
ไม่รู เพราะ ผมไม่ได้เล่นไม่เคยเล่นละครเวทีกับพี่นกนะครับ
ไม่เคยค่ะ
และถ้าเกิดว่าพี่นกนอนฟังผมจะต้อง นอนฟังผมร้องได้ไงไม่ได้อยู่ในเรื่องเดียวกันหรือเปล่า
เออ
เอ้ย ให้คนดูคิดเอาเองบ้าง
แล้วตั้มล่ะ
ครับ
เออ
มีเรื่องอะไรที่ประทับใจ
ผม ก็คือจริงๆมีเยอะนะที่เรารู้สึกประทับใจนะครับผมแต่ว่ามีเพลงหนึ่งที่แบบอยากร้องมากมานั่งดูพี่ชายตัวเองเล่น
เยอะนะ อ่าฮะ
พี่กันนะ
จากเรื่องอะไรจากเรื่องอะไร
ไม่บอก
การเล่นอยู่กี่เรื่อง
เอ้ยอย่า
เอาพี่กันก็เล่นอยู่
ยากละ
บอกได้พี่นกยังบอกบัลลังก์เมฆเลย
<laughs> แนวไหนเอาเรื่องแนวไหน
1 2 3
เรื่องพีเรียด เป็นเรื่องแนวพีเรียด
พีเรียด
โอเค
อ่
แล้วยังไงต่อ
เป็นเรื่องแนวพีเรียด
ที่มีตัวละครชื่อแม่พลอย
ครับ
โอเคจบ บอกมาเถอะ
แล้วไง
อะยังไงฟัง
สี่แผ่นดิน
เอา
ทำไมไปชอบอะไรตอนนั้น
มีโอกาสได้ดูแล้วก็เรารู้สึกว่าเอ้ยเราดูพี่เราร้องปุ๊บเราเฮ้ยเขาทำไม่ถึงนะ
ไม่ได้พูดนะ
กันนภัทรแม่ไม่ได้พูดนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
พี่นกก็ไม่เกี่ยวตรงเนี้ยสี่คนเนี้ยไม่เกี่ยวเลยตั้มคนเดียว
ไม่รู้สึกว่าอยากรับบทหล่อๆบ้าง
อ๋อ
อยากเป็นพระเอก
อยากมี feel อยาก feel พระเอกบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอเพลงอะไรที่ดู feel พระเอกอ่ะ
อยาก ไม่บอก
แล้วต้องมีนางเอกมาเข้าฉากด้วยไหมฮะ
อันนี้แหละทีเด็ดว่าใครเป็นนางเอก
นะ
ไม่เดี๋ยวนะ
เออ
มีแก้มกุลมีน้องพลูนอกนั้นก็เป็นไดมอนด์ไอพาลิสพี่กบ
ไม่มีหนูนาแก้มคุณหนูนาน้องภู
อ๋ อ
คุณจะให้ณเดชน์มาเป็น
มี
แก้มกุล
แม่พลอยอย่างเงี้ยเหรอ
อ้าว
อ้า ว
อ้าว
อ้าว
อ้าวอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
อ้
เฮ้ย
เอาได้ยินว่าณเดชน์เขาไปซ้อมแล้วตัวเราเขาซ้อมเรื่องนี้เหรอจ๊ะ
าว
เดี๋ยว
เขาซ้อมใส่วิกด้วย
นะ
อุ้ยเหรอ
นอกจากเราไว้ใจช่องวันไม่ได้เรายังไว้ใจรัชดาลัยไม่ได้ด้วยหรอ
ก็
ไว้ใจตัวเองก็ไม่ได้
ผู้บริหารคนเดียวกัน
เฮ้ย
และอย่างที่บอกว่าเรายังมีนักแสดงอีกหลายคน
สนุกอ่ะ ครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งแต่ละคนดูมีคุณภาพมากเลยพี่นกตั้มมายังไงอ่ะพี่นก
เอ้าเขามีคุณภาพนะคะ
เออ
เขาเป็นหนึ่งในคนที่มีคุณภาพ
ศิษย์เก่าศิษ
ศิษย์เก่า
ย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันของรัช
ถูกต้อง
รุ่นไหนอะรุ่นไหนอะ
ดาลัย
ผมรุ่น661เรื่องแรกปี6 เอ้ยรุ่น 61 รุ่น61
จริงเหรอ
อ่า
โอ้ยคนเราเป็นรุ่นกันเลย
นับ
เขานับ
อย่างนี้เห
ตามปีถูก
เป็นรุ่น
รอ
นะเป็นรุ่นเลย
ไหมฮะ
อ๋อก็คือใครเริ่มเล่นปี
ค่ะ
ว้าว
ไหนก็เป็น
ใช่ค่ะ
เรารุ่นปีพศนั้น
อุ้ยดีจัง
ค่ะ
อ๋อ
เลยก็คือจะมีณเดชน์มีเจมมา
ครับ
อ่า
มีพี่กบนี่รุ่นไหนคะพี่
นี่รุ่นไหน พี่กบน่าจะรุ่นเดียวกัน50ค่ะ
พี่กบรุ่นลึก
50
พี่นก50
50
50นี่แล้วมีไอซ์นี่หนูนา
อ่า
นี
แก้มกุลนี่เอาพี่
่
นี่พี่ลูกว่า
ลูกว่า ตั้มทำไม น้องแพร
ครับ
เห็นไหมคะว่ามันมีหลากหลายรุ่น
ไดมอนด์น้องครู
ครับ
มากค่ะ
อุ้ยสมกับคำว่าคืนสู่เหย้า
คือสู่เหย้า
ใช่ใช่
จริงๆแล้วตั้มสำหรับตั้มเนี่ยคือเหมือนกับว่าดูละครเวทีเนาะของรัชดาลัยทุกเรื่องอยากจะเล่นทุกเรื่อง
อืม
เรื่องสละโสดมีปะ ซีนนั้นที่เธอบอกเธออยากเล่นเธอได้เล่นปะ
เฮ้ยอันนี้หลังไมค์ปะเนี่ย
ก็จริงๆอ่ะผมก็บอกเขาไปแล้วผมคุยกับเขาหลังไมค์อันนี้เรื่องจริง
หลังไมค์
อ่า
ว่าแบบไปดูวันสละโสดอ่ะแล้วรู้สึกหมั่นเขี้ยว
เออ
อยากเล่นมาก
เออ
แล้วก็
คือตั้งแต่ตอนดูนั้นเลยใช่ไหม
ตั้งแต่ตอนดูก็แบบหมั่นเขี้ยวอะอยากเล่นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกทีมงานไปแล้ว
อ่ะฮะ
จะได้เล่นไหมรอดู
ไอ
ฉากหนึ่งในวันสละโสดนะ
ถูกต้องครับ
อ่า
ต้องไปเดาเองว่าฉากไหนแล้วจะ
อ่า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 
เออ
ได้เล่นไหมจะถูกการติ๊กถูกอนุมัติให้เล่นหรือเปล่า
เออเออเออ
ครับ
แต่ว่าถ้าได้เล่นนะพีค ไม่พูดเลย
แต่ผมบอกเลยว่าอันเนี้ยซีนเนี้ยบทเนี้ย พี่แบร์เขาก็อยากเล่น
เฮ้ย
พี่แบกคือพี่ณเดชน์
จริงเหรอ
ฮะ
เขา
เฮ้ยแย่งชิงกับพี่ณเดชน์
อยากเล่นใน
อยากเล่นบทที่ตั้มอยากเล่นอ่ะแม่คิดดู
ว่าเขาจะเลือกใคร
แล้วทีเนี้ย
มันไม่ยากนะ
แคนดิเดตอ่ะ
มันไม่เห็นยากเลย
ขอบคุณค่ะ
ตั้มวราวุธกับณเดชน์อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอางี้
แคนดิเดตอ่ะ
ฉันให้พูด พี่นกมันเลือกยากเหรอคะระหว่างตั้มกับณเดชน์ที่จะให้เล่น
ยากนะ
ยากที่จะตอบ
อุ้ยจริงเห
อยากที่จะตอบ
ยากที่จะตอบ
รอฉากนี้พี่แบร์ก็อยากเล่นเหรอ
แคนดิเดตนะแคนดิเดตนะ
เฮ้ย
แคนดิเดตนะ
พี่นกขำแรงเลยอ่ะ
เขามีต้องออดิชั่นไหมจ๊ะถ้าแบบนี้ออดิชั่นใหม่ไหม
ไม่ต้องออดิชั่นนะฮะทุกอย่างขึ้นอยู่ที่
จับฉลาก
พี่บอย
แล้วถ้าต้องเจอณเดชน์เรากลัวไหมจ๊ะตั้ม
ผมกลัวว่าเขาจะ
ประมาอีกแล้วอ่ะ
เก่งผม
เป็นห่วงเขาเนาะ
หยอกหยอกหยอกจริงๆอะผมเจอเขาวันแรกอะผมก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะเพราะว่าเขาก็ณเดชน์อะเนาะ
เขาส่งพระเอกอ่ะ
เขาก็ทรงพระเอกอะเราก็ว่าหน้าเราเล็กแล้วว่าหน้าเขาเล็กกว่าอีกอะ
เออ
ไม่แล้วพี่แบร์น่ารักอ่ะ
น่ารักมากน่ารักมาก
น่ารักมากก็คือพี่นกก็จะได้เจอรุ่นเด็กๆอย่างนี้ด้วย
ใช่ค่ะเราจะอยู่ร่วมกันบนเวทีนี้
ถูกไหมคะ หุยน่าดูอ่ะและ
คือทุกคนจะมีโอกาสได้โชว์
ครับ
อ่าฮะ
จริงๆทั้งของแบบว่า part ที่ตัวเองอยากจะเล่น
ค่ะ
part ที่ตัวเองไม่เคยเล่นหรือนักแสดงที่ไม่เคยเจออย่างพี่นกก็ไม่เคยเล่นกับณเดชน์นะคะ
ค่ะ
ครับ
อืม
คือแบบทีวีหรืออะไรทั่วไปก็ไม่เคยเล่นครั้งนี้จะได้อยู่บนเวทีเดียวกัน
เอ๊ะ อ่ะ
โอ้
แล้วจะได้เล่นเรื่องไหนด้วยกันไหม
ด้วยกันไหม
โอ้
อยากให้ไปดู อยากให้ไปดู
เฮ้ยเอาแล้วแหละเพราะว่าเราจะเปิดม่านการแสดงวันที่6ถึง8มีนาคมนี้แล้วนะคะพี่นกฝากเชิญชวนเลยค่ะซื้อบัตรได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เชื่อว่าหลายๆคนน่ะคิดถึงเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์แน่ๆแล้วก็คิดถึงละครเวทีหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นบนเวทีแห่งนี้นะคะวันนี้คุณบอยก็รวบรวมจริงๆรวบรวมนักแสดงจากทุกรุ่นทุกวัยนะคะมาบนเวทีแล้วก็รวบรวมโชว์หลายๆโชว์ละครเวทีหลายๆเรื่องที่ทุกคนชื่นชอบอยู่นำมาเป็นโชว์พิเศษ ให้ผู้ชมได้ติดตามกันตั้งแต่ต้นจนจบเลย ขอบอกเลยว่ามันพิเศษตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะก็อยากให้ทุกคนได้แบบว่ามาชื่นชมกับเรามาสนุกกับเรามาระลึกถึงมาคืนสู่เหย้าไปด้วยกันนะคะ
ว้าว เนาะ
กับ คอนเสิร์ตเมืองไทยรัชดาลัย
คืนสู่เหย้าโชว์
คืนสู่เหย้าโชว์ค่ะ
คืนสู่เหย้า
2026
เมืองไทยรัชดาลัยคืนสู่เหย้าโชว์
2026ค่ะ
2026 ตั้มขายบัตรค่ะ
26 ค่ะ
ครับผมก็บัตรนะครับซื้อได้แล้วตอนนี้นะครับผมที่
ไทยทิเก็ต
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับทุกสาขาแต่เลือกสาขาเดียวนะไปซื้อไม่ต้องไปทุกสาขา ครับ ตอนนี้ซื้อได้แล้วนะครับมาดูกันเยอะๆต้องบอกว่าเป็น เรื่องที่คุณชื่นชอบและซีนที่คุณชื่นชอบอย่างแน่นอนแต่สิ่งที่จะใหม่ขึ้นและมันพิเศษขึ้นนั่นคือนักแสดงไม่เหมือนเดิม
อืม
เอ้ย
ก็คือนักแสดงที่ เป็นรูปแบบใหม่แล้วใครจับชนคู่กับใครมันเป็นสิ่งใหม่สำหรับคุณแน่นอน
เลิศเลยล่ะเลิศเลยล่ะ
ครับผม
6-8 มีนาคมนี้นะคะไปเจอกันได้กับเมืองไทยรัชดาลัยคืนสู่เหย้า
ครับ
2026 วันนี้ขอบคุณพี่นกและตั้มค่ะขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ค่ะ
มากค่ะ ขอบคุณมากครับ
ับ